ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้าย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าวอีกคนหนึ่งใจสลายต้องอยู่ อยู่โดยไม่เหลือใคร
หายไปไหนมาลองหลอก
เออ คือหนู คือหนู หนูไป
ไปที่ห้องตรวจเลือด แล้วก็พาคำแปงหนีไปใช่ไหม
ไม่จริงนะคะคุณพ่อ ไม่จริงนะคะ คือ คือหนูหนูไปที่ห้องตรวจเลือดจริงๆแต่ว่า คือหนูแค่อยากจะรู้ว่าคุณปานเอาใครมาแอบอ้างว่าเป็นแม่ของหนูอะค่ะคุณพ่อ แล้วยายคนบ้านมันหนีไปเองหนูไม่ได้พาเขาหนีไปนะคะคุณพ่อ
เอาเถอะ ไม่เป็นไร ถึงคำแปงจะหนีไป แต่ว่าอีกสามวัน เราก็จะรู้ความจริงอยู่ดี
คุณพ่อหมายความว่ายังไงเหรอคะ
พ่อไปเจาะเลือด ไล่หมอตรวจเทียบกับลูกแล้ว
คุณพ่อ เจาะเลือด ไปไปตรวจแล้วเหรอคะ
พอผลตรวจออกมา เราจะได้สบายใจกันไงล่ะ ถ้าหากว่า ลูกเป็นลูกพ่อจริงๆ
ฉันไม่มีวันยอมแพ้ คอยดู
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือพอดีวันนี้คุณพ่อฉันเจาะเลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ อะค่ะ ก็เลยอยากจะมารับผลเลือดก่อนครบกำหนดสามวันได้ไหมคะ
คงจะยากอะค่ะเพราะเราก็มีขั้นตอนในการตรวจที่จะต้องใช้ระยะเวลานะคะเราก็ต้องให้ผู้ขอตรวจนะคะมารับผลเองด้วยค่ะ
อ๋อ คือฉันก็เจาะไปตรวจด้วยเหมือนกันนะคะ
ถ้ายังไงอีกสักสามวันนะคะกลับมาติดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทำไมอะคะ จะให้ขึ้นมาแล้วเหรอ อย่าพึ่งสิคะ อย่าพึ่งสิคะ ยังหาไม่เจอเลยอะอย่าพึ่งสิคะอย่าพึ่งขึ้นมาสิ
คุณปานครับ คุณปานคุณปานใจเย็นๆก่อนครับคุณปาน นักประดาน้ำดำมาหลายชั่วโมงแล้วครับให้เขาพักหน่อยฮะ
แต่ว่า คำแปง
เพียงศูนย์
ตกลงคุณจะเล่าให้ผมฟังได้หรือยัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคุณถึงต้องกินยาฆ่าตัวตาย และทำไมคุณถึงต้องพายายบ้านั่นหนีด้วย แล้วก็ถึงขั้นผลักเขาตกน้ำ
เรากลับกันก่อนนะเดี๋ยวฉันเอาไว้เล่าให้ฟัง คราวหลังนะ
ไม่ต้องหรอกนะ ผมว่าผมพอจะสรุปเองได้ ว่าคุณ มันไม่ใช่ลูกของคุณลุงรังสีใช่ไหม ยายผู้หญิงบ้านั่นเป็นแม่ที่แท้จริงของคุณใช่ไหม คุณกลัวคนจะรู้ถึงขั้นผลักแม่ตัวเองตกน้ำเลย
ไม่ใช่อะยายผู้หญิงบ้านั่นมันไม่ใช่แม่ฉันนะมันไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันว่ายายนั่นมันเป็นแม่ฉัน
แต่คุณก็กลัวจนถึงขั้นฆ่าแม่ของคุณเองเลยนี่ แถมคุณยังมาขอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของคุณลุงรังสีไปก่อน เพื่อที่จะกำจัดหลักฐานใช่ไหม เท่านี้ผมก็เดาออก ว่าคุณ มันไม่ใช่สุริยาทิตย์ที่แท้จริง
แต่ว่าฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ฆ่ายายนั่นนะยายนั่นมันยายนั่นมันโดดน้ำไปเองอะ
ถ้าเรื่องมันแดงออกมาว่าคุณน่ะมันจอมปลอม คุณก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับผมอีกต่อไป ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างคุณอีกต่อไป ผมจะไปบอกคุณลุงรังสี เรื่องที่คุณใส่ร้ายน้าปานกับคุณโชติว่าเขาเป็นชู้กัน
เพียงศูนย์ ไม่ได้นะนี่คุณจะหักหลังฉันเหรอเพียงศูนย์
ช่วยไม่ได้ ก็คุณหักหลังผมก่อน คุณหลอกผม ว่าคุณคือสุริยาทิตย์ที่แท้จริง ทั้งทั้งที่คุณ มันจอมปลอม
แต่ว่าฉันมีพินัยกรรมนะ คุณพ่อท่านเขียนพินัยกรรมใหม่แล้วยกสมบัติทุกอย่างให้ฉัน แล้วท่านก็เซ็นแล้วด้วย คุณไม่อยากได้สมบัติสุริยาทิตย์ร่วมกับฉันเหรอเพียงศูนย์